สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาอยู่ไหนวะเขาขวมีวะ
ว่าคุณโจรอบดึกมาอีกแล้วครับ อืมขอบคุณ น้องบอยครับมื้อนี้งานวันเกิดน้องบอย
อ่า
อ่าเซเนี่ย ฝากเน้นๆตับว่าให้พ่อโดยตรงเลย
เออมันว่าน่ะ
อ่า
ตาดีพอน่ะ
ครับผมปล่อยพรใน
คือหักพอใจหักแท้
น้องบอยก็สุขภาพแข็งแรงครับ
เออ
กินเนี่ย
อ่าเฮงเฮงรวยรวยๆ คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาครับ
นี่เมีย
น้องบอยทีมงานบ่หลับบ่นอนนี่แหละ
อะไรร้าน
คิดเห็น
มันจิ้มบ่มีหอมปะ
โอ้กำลังไปเห็นหมีว่าท่าน
โอ้
คิดเห็นหมี โอ้ยเก็ดเอาไปมาได้งัวซ้ำเอาฮะไอ้หยังเจอกันอันไหน
ครับ
อืมโอ้ยขุมเอ้ยหลุงเกมแล้ววะ
นั่นละตัดกำลังไปได้อีก
โอ้ ตายแล้วไม่มาแล้วเป็นอย่างค่อยเขียวซื้อตับปะ
ไอ้พี่ไปเลย
โอ้
คือบ่อืมเจียงยังบ่แซ่บว่ะ
อ่ะ
ไว้หน่อยไว้หน่อย
นั่นแหละที่เหลียวตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็
กินให้มันเย็น โอ้ยผมมีดอกเขากว่าต้องซื้อไม้มือนะ
อ้าว
เอาใส่กันไปเบิดแล้วพ่อ
แล้ว
เออน่ะ
แล้ว แล้วมันต้องใส่ข้าวคั่วพร้อมเจ๊
อ๋ออันนี้บริใส่หมายถึงเราอย่าใส่ซอยจู
อ๋อ
อันนี้มันเนี่ยขอใส่เด้อยากับมัน
อันนี้เฮ็ดสมงัวครับเฮ็ดสมงัวพร้อม
เทียมมันเหนียวโอ้ ย ผมเราหาอยู่
โอ้คักหลายเนาะ
อยู่อยู่ไหนอยู่ด่านเจ้าของ
อ้าวหาข้าวคั่วกับพ่อพ่อมาเส้นเนี่ย
แซ่บระบาดนี่
อ๋อ
โอ้ย ตายตายเอาอันนี้คือว่าอิ่มเข่าแล้ว คือว่าตีนอนแล้ว
จิ้มเขาจ้า
ไอ้หยอยไอ้หยอยโอ
เพื่อนกินข้าวแล้ว
้ตายตายตาย
นี่นะอาหาร
สนาเลี้ยงหรือ
อาหารว่างเนาะ
โอ้ย
เข่ากระต้นเข่าตัวเนาะ
โอ
อืม้
เข่าสุดปั่น
อ้าว
มันนี่บาปมันนี่บาป
เอาอีกมั้ยโอ้ยไปหากินไปตัว ทีมงานเอาบอลเลี้ยวไล่ขนาดนั้น อย่าไปกินฮอตพาคีริ้วเถอะไหม
อืม
แม่นบ่
อืม
เออ
แม่นพาคีริ้วบ่เนี่ย
แมน
อืม
มันจะตัว
อืม
แค่มันน่ะ
อืมโอ้
เออน่ะ เออคือเลยผัดกะเพราทำไมดองเนี่ยแซ่บเลยล่ะ
นี่ครับเนี่ยของ FC ครับ
แม่นแท้วะ
เนี่ย
ก็รู้แล้ว
เดคือบ่เดมาแต่มือฮอดมีฮอดข้าวเหนียว
เอาเนี่ยเอาผักเอา ผักกินกับซอยจุเอาไป
เอาโอ้คนหนึ่งทาแป้งแล้วอีก <laughs> เอิ้นกันมาเฮ็ดสมเอาเอาตอนแรกผมว่าจะซื้อเนี่ยหมูกับหนังมาพร้อม
ข้าวคั่วเบิดเนี่ย
มันหาบ่มี
ข้าวคั่ว
มีอยู่ มีอยู่ มี มา มาชิไหมเรียนมาชิไหม
บ่ได้ว่ารถมันเหลือบ่ข้าวคั่วก็ได้
เหลือเหลือเหลือ
บ้าหนาวได้
เบิ้งนี่อยู่พี่ก็เหลือ
ก็ขอมันเหลืออยู่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ้งหมูเนี่ยเบิ้งเบิ้งเนี่ยเนี่ยหมากินเหมือนห้องเนี่ยนะ
เออรถดีเทไว้หมดแล้วนะเต็ม
โอเค โอเค
เทไว้เต็ม
ไอได้ซื้อไหม อันนั้นเบิดแล้วบอกถุงนั่นน่ะ
ฮะ
ถุงเนี่ย
เหลียบักหลายเลยนี่
เอา เออก็พับไปสำนั้นนะ
ฮะ มันบ่มีกระปุกซื้อมาได้ใส่
หลวงพี่ อยู่นี่ บอกหลวงพี่อยู่นี่เพิ่นไอปิดประตูไว้แล้ว
บ่ออกออกมาชั้นนอกครับ
อย่างวะน่ะ
มาชั้นนอก
เออผมจะรถ
หลวงพี่ชันดิบได้จ้ะ
อันนี้น้ำตาลเอามาเทแม่โจ้ที่ไหน
โอ้ ฮะอะซุกครับซุกซุก
โจ้น้ำตาลน่ะ
เดี๋ยวไอ้คิมเอาน้ำตาลให้แกด้วยน้ำตาลใหญ่
อันนั้นรสดีรสดีเอาเอาไว้นี่เราไม่ได้ใส่น้ำกันไว้ มันต้องแยกโถเบี้ยวใส่ตะกร้าตัวนั้น
อ๋อวิธีการมันต้องซอยละเอียดก่อนแล้วจังสับอีกทีนึง
ครับแม่นอยู่
อ๋อ
ค่อยแหลกครับ
น้ำมันเดียวเนี่ย
มันต้องซอยแล้วค่อยฟักค่อยแหลกครับ
เนี่ย
มือนี่ยึกแล้วยึกอีกมีดอะ
น้ำตาลน้ำตาล
สามร้อยยี่สิบบาท
ไปเลย
โอ้ยเอามาดีวะเนาะเอามาดีวะเนาะยึกแล้วยึกอีกอยู่
เอานั่นน่ะ
ผมไม่รู้ว่าไหนมันฝนได้ฝนไม่ได้นะ
อะ
มัน
ตรงยังไงน่ะ
มันต้องหาคนที่มันรู้จัก รู้จักไปเบิ่งเอา
จากน้อยหนูมันก็จ่อซะเนาะหนูตัวน่ะ
ของที่เจ้าเด้อคุณภาพแต่ว่าเรามันต้ม
เอานี่เนี่ย เออน้ำยาล้างจานมาอยู่นี่โอ้อยู่ตัวตีไป
เมนูต่อไป
เอาสองสามคำแล้วก็เอาเถอะด้วยพอเถอะด้วยเอ้า
น้ำยา ยำหนาก็ยังไม่ไหวเลย
ยังยังบ่พออีกอ่ะเนี่ยแต่เนี้ยเรากินมาแล้วเราก็เซาแล้วนี่ล่ะ
เราไม่กินอะไรอยู่
เรา
เออ
ตอนนี้
บ่กินตอนนี้เราบ่กิน
เรามาลำไหลเรา
เออ
อืม
เราบ่แม่ดิบ
เจ้า นั่นแล้วก็พอซะหน่อย
โอ้คนคน
เปื่อย เปื่อยเปื่อยโดนใจรอท่าแปลงอ่ะเปื่อยโดนใจรอท่าแปลง
ใส่เบ้าตาเดี๋ยวนี้แต่เบิ่งแต่เบิ่งอย่างหนึ่งบอไอ้ไปเห็นอยู่ตอนที่เอิ้นลงมาฟักเนี่ยน่ะ เราคุยกับเมียพี่แมนคาบน้ำตา ผมเบิ่งแล้วนะ
อืม น้ำตาเด้อ
ขอโทษเด้อพี่น้อง
ตอนเซ็ตมันบอกเนี่ยตอนเซ็ตมันบอก
เนี่ย เรานอนไงน่ะ เนี่ยเสียดน้ำตาเนี่ย
น้ำน้ำตาความดีใจเด้อ
คาบน้ำตาไหล
เออห้อยห้อยห้อยนิ้ว
บ่แมนชิดฮอดบ้าน
อืม
ชิดฮอดบ้าน
ห้อยนิ้วเนี่ยน่ะน่ะ
อืม
ห้อยนิ้วสิเนี่ย
วันที่สามนะยี่สิบสี่ก็มี
ปีหนึงกลับบ้านเที่ยเดียวเนี่ยสาวน้อยผู้ใดมาพิจารณาจากไอ้
อืม
พิจารณาจากไอ้ค่าแป้งของ
บ่บ่ แล้วว่าอยู่นี่แล้วว่ามีความสุขกันนั่นแต่เนี้ยน่ะ
ของตาเนี้ยน่ะ ความสุข
แม่นบ่แต่เนี้ย
สุขคือได้ไห้ออกมา
ความสุขอะไรวะ มีความสุขแม่นบ่ โอ้ย
สุขจังไหนคนหลับแล้วไปเอิ้นมาฟัง
อยากกินลาบวัว
โอ้ย
ลาบวัวกับลาบหมูตาม
เอ้ยงานงานแต่งลูกแต่งหลานบ่ใครอยู่ดีๆเลย งานมันเกิดมาบ่อยเอ็มกูมาฟัก
เจ้าหาใส่ใจนะแล้วใส่ใส่ใส่ไหมล่ะ
ฮะ
ใส่สมหมูใส่สมเนี่ยใส่
เอามีอย่างเนี้ยเอาการเก่าฮอเนี่ย
ใส่ก็
เอาอยู่ใส่อันนี้ว่าใส่สมูเดีย
ถุงยัง ถ่ายผมก็ ถ้าจะต้องของก็ได้จากเนี่ย
โอ้โห เอา
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย
นี่แดงให้แดงเลยโอ้ไอ้กินดินเลยกินดิน
งานมันเกิด โอ้สมยางเนี่ยขยางเนี่ย
เอาเดี๋ยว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  งามกันไป
บักบอยด้วย
หมูหมูมันถึงก็ไม่ตีนไก่เอา
บอยด้วย ไอ้บอด
Happy birthday to
ครับ ครับผมย่างหมูย่างนี่ไอ้
you วันเกิดไหม
วันเกิดไอ้น้องบอยครับ ในทีมงานนี่แหละ
โอ้ว่ามันเขาสิปล่อยเรียนหนีไหม
บัวครับ ปิดเพิ่นปิดไว้
เอาก็ว่าไม่เกี่ยว
เอาไปเอามาด้วยอึดอยากเลย
โอ้เกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวโอ้
เข็มเดียว
ขมเลยอ่ะ
เอาใส่จะดีแล้วมันก็ได้
ไม่ได้เห็น
เอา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 
ไม่ได้เห็นป้าผมจู้หน่อยๆนี่นะผมจู้หน่อยๆนี่
ไอ้หมากเห็ดอะ ตามมาเก็ต
ตาลายยังบอกอยู่ที่ลูกที่เมียกันกินไว้เนี่ยมันจะ
ไอ้มอด ไอ้มอดบุกครัวคุณโจครับ
เอาไอ้พ่อไอ้พ่อ เนี่ยเอาเลยเอาเลยนั่นน่ะ
เอาไอ้มอดลองซีเมืองนั่นน่ะ เป็นยังไง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันเป็นเป็นตาบ่
เอาสามสิบกีมันก็ได้เลยนะ
นั่งเบิ่งอั่น TikTok อยู่นึงนั่นล่ะ <laughs> ช่วยเอาช่วยเอาอยู่อีนางนั่นเนาะ
นี่แหละ
บ่คิดว่ายางมาสิพ้อ
อันนี้ก็มาจะสิทธิ์บ้าวเท่าทั้งหมดเลย
เอาตับตับพริกน้อยก็มีเพียเอาลงไปพริกน้อยอ่ะเย็น กูก็น้ำเลย
โอ้โห
ปากเส้นหนาในอำเภอ ว่าสี่สิบกีบตัวนะไม่สามสิบเลยสี่สิบกีบ
โอ้โห เป็นได้การละตีเนี่ยแซ่บหรือเค็มแซ่บหรือเค็ม
เนี่ย
เค็มมัน
เอาตามความเป็นจริงนะไอ้มอด
คนมากเค็มนะกว่าเนี่ย
ท่านหรือตีมันกินไม่หมดว่าแต่ว่ามีหัวหอม
โอ้ยเอาคลิปที่เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็เจียวแซ่บเนี่ยจบ.
สวัสดีครับ